สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมานั่งดู รีวิว build ใหม่ของ Ursa นะครับ ก็จากที่เห็นกันก็คือ Ursa เริ่มกลับมาใน meta แล้ว แล้วก็มี build อมตะ โผล่มาใน rank แล้ว ก็ถ้าเกิดสังเกตดูจาก Dota 2 Pro Tracker นะครับ ก็จะเห็น build Ursa เนี้ยโผล่มาแบบครึ่งๆเลย ก็คือจะเป็นสายธรรมดาออก Fury BKB ของตีปกติ กับที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นสาย OC กับไซโคลน อาจจะมี Heart มาบ้างบางเกม เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมถึงออกของอย่างนี้ แล้วทำไมมันถึงเก่งนะครับ ก็เนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ ยังไม่มีใครเล่นเลยนะ มันเพิ่งมาฮิตช่วงวันสองวันที่แล้ว นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็เกินครึ่งเลยนะ เรียกว่าเกินครึ่งเลย เพราะว่าทุกคนกำลังลองบิวนี้อยู่ บางคนก็โอเครู้สึกประสบความสำเร็จ แต่ว่าบางเกมมันก็ไม่ได้ดี เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ดูว่าทำไมมันถึงดีในเกมนั้นๆนะครับ ก็หลักๆเลย Ursa ตอนนี้คนชอบเล่นมากเพราะว่าอะไร เพราะว่ากล่องนั่นเองครับ ไอ้กล่องครบ 10 ปีนี่มันให้เซต Ursa นี้มาแล้วทุกคนก็ เหมือนลองเล่น Ursa แล้วก็ลองบิวใหม่ๆกัน แต่ว่า สิ่งที่ทำให้บิวนี้เก่งหลักๆเนี่ย ก็คือการที่มันยืนนานมาก เพราะว่าปกติ ตัว Ursa เนี่ย skill 3เนี่ยมันแค่ต้องตีเรื่อยๆ มันไม่ต้องออกของ damage เยอะอยู่แล้ว ยกเว้นเจอพวกตัว Butterfly ต้องออก MKB พวกนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดเรายืนได้นาน เรายิ่งจ่าย damage ให้เพื่อนได้เยอะขึ้น แล้วก็ meta ตอนนี้มันเป็น meta แบบตัว core 3ตัวครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเลนกลางเราเป็น Queen of Pain offlane เป็น Earthshaker อย่างเงี้ย ก็คือมันต้องมีตัวยืนให้ แล้วตัวอื่นจะเป็นตัวทำจังหวะ Ursa ก็จะรับบทเหมือนเป็นตัวแท้งนี่คือข้อดีของบิวอมตะ นั่นเอง อันนี้เดี๋ยวให้ดู replay ของเอเมที่เล่น ID หลักนะ ก็คือต้นเกมยับยับเลย แล้วก็ฟาร์มฟื้นมาเนี่ย 20 นาที 15 Fury 15 นาที ก็คือ timing ปกติที่ คนธรรมดาเล่นนะ แต่ว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาฟื้นได้ยังไงจากเกมแบบนี้ แต่ว่ามาดูบิวกันก่อน หลักๆเลยก็คือ Ursa เนี่ย ต้องออกPhase Boots Fury 2 ชิ้น Fury จะกี่ทีก็ได้ 10 11 12 13 14 15 ถ้าแย่หน่อยก็ 16 17 ก็จะเริ่มโดนเพื่อนด่าแล้ว แต่ว่า สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องฟาร์มขึ้นของชิ้นต่อไปนั่นเอง และคำถามว่า ไอเทมชิ้นต่อไปของบิวเนี้ยมันเป็นอะไรได้บ้าง มันก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่าง อ่ะ มี Blink BKB OC อันนี้คือเกมเราแย่นะ เราต้องออกของกันตัวเยอะเลยออกเป็น Blink BKB แต่ถ้าเกิดเกมนำเยอะๆเนี่ย เราออกของแบบ อย่างอื่นได้เลย อาจจะไม่ Blink BKB อาจจะ Blink OC เลยก็ได้ ถ้ารวยมาก OC เป็นไอเทมหลัก ของบิวนี้เพราะว่ามันลด cooldown ลด cooldown แล้วมันดียังไง ก็คือตัว Earth Shock เนี่ยเวลามีชาร์จมันจะติด ulti ด้วย เห็นไหม แล้วคือการที่เราอัพเล่นไปเรื่อยๆ จนมี talent 25 กับ talent ไอ Earth Shock หมดเนี่ย มัน เก่งพอสมควรเราจะ ulti เพื่อเอาความถึกแล้วเราก็มี ulti ซ้ำอีก นี่กดท่าหนึ่งเพิ่มเวลาได้ คือทุกอย่างมัน
We fight as
เล่นง่ายมาก ขอแค่เรายืนรับ damage ให้เพื่อน แต่ว่าสายนี้จะแบกไม่ได้นะครับ ถ้าเอาไปเล่นแล้วแพ้ บอกว่า build นี้กากจัง คือมันต้องเล่นกับเพื่อนนะ เอาบิวนี้ไปคือมันยืนนานแน่นอนแหละ แต่ว่า
See our teeth.
มันไม่ได้ เรียกว่าอะไร แบบ solo play ได้ดีขนาดนั้นถ้า solo play ต้องออกของแบบอื่น
Fiercely now.
แต่ว่าเล่นเล่นสนุกแน่นอน อ่ะ ออก OC แล้วก็ Ursa เป็นตัวที่มี skill 3 อัน เรียกว่าคล้ายๆตัวเวทตัวหนึ่งมี skill 1 skill 2แล้วก็ ulti การที่มี OC ก็ทำให้มันคุ้มอยู่พอสมควร
Against all strife.
แล้วก็ออกไซโคน ออกไซโคนชิ้นต่อไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งเดียวที่ Ursa กลัวก็คือใบ นั่นเอง เพราะว่าเวลา Ursa โดนใบเนี่ย มันจะกด ulti ไม่ได้ ต่อให้มี Aghanim ปกติเนี่ย ถ้ามี Aghanim เนี่ย คือโดน stun โดน Fiend's Grip โดนทุกอย่างเนี่ยมันสามารถแก้ได้นะ เนี่ยกด ulti แก้ได้เลยง่ายๆ แต่ว่าถ้าเกิดโดนใบ มันจะกดไอ enrage ไม่ได้ครับ ต้องรอใบหมดก่อน เพราะฉะนั้นการที่มีไซโคนเนี่ย มันจะช่วยให้เอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้น แล้วก็มี mana regen เยอะขึ้นด้วย เรียกว่าเป็น item ที่ดีมาก แล้วก็เอาไปต่อยอดเป็น Wind Waker ได้ เพราะว่ามันจะมีบางทีที่การบินออกเนี้ย มันหลบ skill นู่นนี่นั่นได้เยอะเพิ่มความพิ้วอีก ก็อันนี้เป็น build แรก build อื่นจะมีเป็นอันนี้ก็คือออก Fury อันนี้คือ build ตอนรวยมากๆนะครับ ออก Fury เสร็จ ชิ้นต่อไป Blink แล้วก็ Heart หรือว่า Heart เลยก็ได้แล้วแต่ความรวย
Tarrasque.
พอมี Heart แล้วเนี่ย ค่อยไปออก OC หรือว่าจะออก OC ก่อนแล้วค่อย Heart ก็ได้ 2 ชิ้นนี้สลับกันแต่ว่า
Upon them.
พอมี 2 ชิ้นนี้แล้วเนี่ย ไม่ต้องรีบมี Aghanim ก็ได้ แค่มี 2 ชิ้นนี้ก็คือมันก็ถึกมากๆแล้ว โอกาสน้อยมากที่จะโดนฆ่า นอกจากจะโดนแบบ chain stun แล้วแบบมี 5 ตัว ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นตัว chain stun เยอะๆก็ออก Aghanim มา แต่ถ้าไม่มีก็เล่นเล่นเล่นธรรมดาได้เลย ออกของอย่างอื่นได้หมด ออกไซโคเหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าแค่นี้ก็พอแล้ว แค่ Heart อันเดียวก็คนก็ฆ่ายากแล้ว ข้อดีของ Ursa คือมันฟาร์มเร็วอยู่พอสมควรเวลามันมี Fury แล้วนะ มันวิ่งจากแคมป์ไปแคมป์ได้เร็วอยู่พอสมควร ก็หลักๆบิวก็ประมาณนี้ Talent up 1.5 mana regen ถ้ายังไม่ค่อยช่ำชองเรื่อง mana เท่าไหร่ ถ้าเกิดคำนวณ mana เก่งอัพขวา แล้วก็อัพEnrage Status Resistance เพราะว่าเราจะได้กัน stun บ่อย แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไอ้ disable น้อยอัพขวาก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อัพซ้ายมากกว่า แล้วก็ไอ้ Earth Shock Radius ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ถ้าไม่ได้แบบ รู้สึกว่าต้องเคลียร์ AOE เยอะๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพเลยอันนี้ คือเรียกได้ว่าไอ้ Talent Ursa นี่มันตามเกมหมด แต่ถ้าเกิดไม่อยากคิดแล้วมากก็อัพแบบ MA ก็ได้ MA อัพขวาขวาขวา ขวาหมดเลย เพราะว่า Talent 25ยังไงก็ต้องอัพไอ้กระโดด2ชาร์จอยู่แล้ว มันโกงกว่า อือ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู replay กันว่าอิเมะเล่นยังไงนะ ก็หลักๆเลยเรื่องเลนทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Ursa lane ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเจอตัวตอดเลือดอย่างเซนทอร์อะไรพวกนี้ มีโอกาสแพ้เยอะ คือมันเป็นตัวล้มแทงก็จริง แต่ว่า เรื่องเลนเนี่ยมันถือว่ากากอยู่พอสมควร และยิ่งเล่นใน solo rank เราเจอ support แบบไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น คิดไว้เลยว่าเลนเราจะแพ้ ถ้า เราหวังว่าเราจะชนะเลนเนี่ย มันจะต้องมานั่งฟื้นเยอะ เราต้องเตรียมบิวไว้แบบ เราต้องเตรียมบิวไว้แบบเล่นแบบฟาร์มฟื้นอยู่แล้ว แบบถ้าเกิดชนะมันก็ดีแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็
Dire's mid
ให้มองภาพเป็นแพ้มากกว่า
much longer.
ก็เวล5ไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวขอตัดไปตอน fury เลยแล้วกัน พอ fury แล้วก็ ฟาร์มยาวเหมือนเดิม เนี่ย ส่วนใหญ่คุยกับ creep ป่าครับ 8 นาทีเวล6เซนทอเงิน 5,000 Ursa เงิน 3,100 อันนี้คือภาพปกติที่คุณจะเห็นใน solo rank ก็คือ carry โดนกดยับหมา แล้วก็ไปฟาร์มฟื้นในป่า น่าจะเป็น สถานการณ์ที่ดีที่สุดที่จะดูได้แล้ว ก็จะมีตายบ้างนิดๆหน่อยๆ แบบโดน gank เนี่ย อันนี้คือปักมาทำอะไรไม่ได้ครับ โดนตัน โดนใบ เอาจริงอันนี้น่าเดินออก แต่ว่ายังไงก็ตายอยู่ดี ก็ไม่ต่างกัน
Dire's mid tower's had
แล้วก็หาที่ฟาร์มเรื่อยๆ ชิวๆ รอ fury ครับ ไม่ยุ่งกับใครนะ คือถ้ามีคนสู้ก็คือขออนุญาตหลบ อันนี้เข้ามานิดๆหน่อยๆ เนี่ย โดนยิงออกก็เลี้ยวแล้วครับ คือเรียกว่ามาล่อ skill ให้เพื่อนอะ แค่นั้น ก็พยายามใช้ ulti แบบจังหวะดีๆพอ เนี่ย สู้กับ carry ตัวอื่นยากนะ โดนไค เนี่ย พอเล่นอย่างนี้ตาย อุ้ย โอ้โห ตายอีก ก็ตายจริงแหละ แต่ว่า ถือว่าทำประโยชน์ให้เพื่อนเยอะ ถ้าเราเล่นเองไม่ค่อยแนะนำให้เล่นแบบนี้นะ ก็ให้พยายามฉีกฟาร์มไปเลยมากกว่า เพราะว่ายังไม่มี fury พอมี fury แล้วก็ เนี่ยครับ อัพ 2-3 เต็ม แล้วก็เคลียร์ creep ความสามารถหลักของมันก็คือเนี่ย กดท่า2มาเคลียร์ creep 1กอง ปึ๊บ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  แล้วกดท่า2ใหม่ แล้วก็จะฟาร์มแคมป์อื่นได้ หรือว่าดันป้อมก็ได้ สิ่งที่เราทำมีแค่นั้นเลย แต่ว่าเราต้องโฟกัสในการออกไอเทม ดีๆ นี่ ติ๊กไอเทมรอเลยครับ สังเกตได้ว่าเขาออกไอเทมเป็น Blink Cyclone นะเกมนี้ เพราะว่า Cyclone เนี่ยเป็นหนึ่งไอเทมที่เคาน์เตอร์นากาได้ดีที่สุดแล้ว นากา skill จับ กับ Orchid เนี่ยเป็น build ปกติที่จะจับตายนะ ถ้าเกิด โดนแห่แล้วใบเนี่ย แล้วไม่มีของแก้เนี่ย ยังไงก็ตาย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกไซโคนไว้นั่นเอง แล้วก็ตัวอื่น โดนไซโคนตัด ดีอยู่พอสมควรนะ เพราะว่า Ursa ไม่มี stun ถ้ามี blink แล้วไอเบนมัน ulti เนี่ยก็สามารถเบรกได้เหมือนกัน หลักๆก็ประมาณนี้ ก็สุดท้ายก็ไม่ได้ออกครับ เพราะว่าจน เงิน 10,000 จริงๆ 20 นาทีเงินน่าจะประมาณ 11,000 12,000 แล้ว แต่ว่าอันนี้คือเงินมันแย่มากแล้วคือมันต้องเริ่มเข้าไฟแล้ว สุดท้ายแล้วสิ่งที่ต้องโฟกัสหลัง 20 นาทีนะครับ ก็คือโรชาน ถ้าต้นเกมดีเนี่ย Ursa เรียกเพื่อนมา1คนแล้วมันจะเอาโรชานได้เลยตั้งแต่ 10 นาทีถึง 20 แต่ว่าพอเป็น rank เกมอย่างเงี้ย ทุกคนมันจะรู้ว่าถ้าเกิด Ursa หายไปแป๊บนึงอะทุกคนจะไปเช็คโรชาน เพราะฉะนั้นเขาเลยทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นในห้อง rank มาตัวเองเนี่ย ไม่มีใครสนหรอกว่า Ursa มันหายไปไหนอะเพราะฉะนั้นซื้อ smoke ติดตัวไว้อันนึงแล้วไปกับเพื่อน1คน แล้วก็กดท่า2รอเวลาใกล้หมดอะแล้วก็ไปตีโรชาน2ชุด ก็จะเอาโรชานได้ง่ายมาก อันนี้เป็น trick Ursa ปกติที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แต่บอกไว้เผื่อคนไม่รู้ มีเดินมา gank นิดหน่อย พอ gank ได้ก็ไปเอาโลครับ จังหวะสู้ก็ปกตินะ ก็ยืนให้นานๆพอครับ คือเพิ่งได้ไอจิตมาไอจิตจะแตกกันนะ <laughs> แต่ก็ปกติ เพราะว่าเกมโดนหนัก โอ้พิงออกทัน แล้วโดนซองก็จะไซเลน แล้วไม่มีอะไรเลยนะ ช็อตนี้ แต่ว่าเหมือนนากามันล้ำไปเยอะแล้ว ต้องไล่จับครับ นี่ กดหลับให้ดิลัปเตอร์เพื่อมา glimpse คนมากระทืบ สวยเลย นี่ครับเอโก้งามๆชนะเพราะเพื่อนเลย ส่วนใหญ่ไม่ได้ชนะเพราะตัวเอง เนี่ย เพื่อนต้องรู้งานนะครับ อย่าลืม ห้ามเล่นบิวนี้ ถ้าทีมกาก ถ้าทีมแบบไม่ทำอะไรเลย ฟาร์มเรื่อยๆเปื่อยๆห้ามออกบิวนี้ เดี๋ยวว่าด่าผมอีก รับเรื่องนะ รับเรื่องไงนะ เล่นออกบิวปกตินะครับ อย่าเล่นบิวนี้ ถ้าเพื่อนไม่เอา จำเอาไว้ แต่ว่าหลายคนน่าชอบคำว่าอมตะ ก็น่าจะลองเล่นกันเยอะอยู่ อันนี้ใกล้ OC แล้ว แต่ว่าเกมก็กลับมานะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่ค่อยได้ OC พร้อม Arcane Rune เรียกว่าดีที่สุดถ้าที่จะขอได้แล้ว skill 1 cooldown 4.2 วิ
Dire's courier
รีมาคอนเน่ครับ
has made its final delivery.
เนี่ยถ้ายืนยันได้อย่างเงี้ย พวกตัวถึกๆทำอะไรไม่ได้เลย
Towers get banged up.
สำคัญอย่างเดียวคือเรื่องการเรียง item นั่นแหละของ Ursa ถ้าออกของไม่ดีเราจะตายเยอะ
Tower could use a hand.
นี่ซื้อ shard เอาว่าคือพอได้ shard จะได้ยินเสียง ulti ทั้งวัน มีคำรามเพราะว่าท่าหนึ่งมัน cooldown รัวมาก แล้วก็ท่าหนึ่งมันติดนี่ด้วยไอ้2 Fury Swipe ก็คือต่อให้ถึกแค่ไหนก็โดนปั๊ม stack ท่า3เรื่อยๆแล้วก็เก็บอยู่ดี ฉันทอก็เลยแบบไม่ชอบ Ursa มากๆ อันนี้ยังไม่มีคาราฟ้าเนี่ย น่าจะหวังเอากับโล Wind Waker Blink Strength แล้วก็ปิดเกมด้วย ไอ Aghanim พอ late game จะเป็นช่วงที่เรารอคอยนะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่เราแบบฟาร์ม item มาเพื่อสิ่งนี้ มาเพื่อยืนอมตะใน fight นี่ ตบตบตบ stack 11ชาร์จ
15.
แค่นี้ ไม่ต้องทำเลยเลย นากามันออกมา มันก็สู้ไม่ได้แล้วเพราะมันโดน kite เพราะนากาแพ้ Earthshaker เนี่ย เราก็ไปยืนแทงหน้าให้คนอื่น ไม่ต้องทำเลยเลย อ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้ หลักๆก็ประมาณนี้ Ursa สายอมตะ เดี๋ยวให้ดูอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวให้ดูอีกเกมหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวตัวอย่างไม่พอ อ่ะ ให้ดูอีกหนึ่งเกม เกมนี้เป็น pro player คนหนึ่งเล่นนะครับ ก็เลนเขาก็โอเคดีดีกว่าเมื่อกี้แน่นอน เกมนี้ก็ fury ไวหน่อย น่าจะ fury ประมาณ 12-13 นาทีนะ มีตายไปตัวหนึ่ง แต่ว่าไม่เป็นไร ได้ fury ตามเวลา 13 นาที อันนี้คือเวลาปกติของพวกโปรนะ อย่างเมื่อกี้ก็คือถือว่าช้าหน่อย fury แล้วก็ฟาร์มไป ยาวครับ
Radiant's mid tower's coming apart. Radiant's top tower.
เนี่ยวน
Radiant's Radiant mid tower's coming just than the Radiant disappeared their mid tower.
วน Ancient เก็บตรงนี้ เดี๋ยวรอ blink ค่อยไปเล่นนะ รอ item ตัวเองครับ
Two down, two down.
อย่างที่บอก คือ พยายามอย่า join fight ที่ไม่จำเป็น
Four down.
เนี่ยมีไปเก็บ kill อะไรอย่างเงี้ยได้แต่อย่าไปเข้า fight มั่ว เพราะว่า timing item สำคัญมาก อันนี้มา เล่นกับเพื่อนรัวๆนี่แล้วพอ blink แล้ว ติ๊ก item ต่อไปเป็น Shard นะ เพราะว่าเงินเริ่มฟื้นแล้ว อันนี้คือไม่ได้จนแล้วนะ 16 นาทีจะใกล้จะหมื่นนี่คือรวยแล้วเพราะว่าได้ kill หลายตัว นี่พอมี blink ก็เดินเล่นกับเพื่อน เพราะว่าอีกฝั่งไม่มีตัวที่จับ Ursa ได้ดีๆนะ คือเกมนี้ถ้ามี Aghanim อ่ะ ก็คือแทบจะไม่มีทางตายแล้ว เพราะว่า Earth Echo Lina stun มันไม่มีใบดีๆครับ นอกจากไอ้ Bloodseek แล้วถ้าเกิดเจอ Bloodseek ก็แค่กดใบก่อนที่ Bloodlight มันจะระเบิดแค่นั้นเอง
Radiant's tiny, but the Dire's tougher still.
ไอ้แพงโกเอาไปแต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเป้าหมาย Ursa ก็ฟาร์มต่ออยู่ดี
That's four in a row.
เดี๋ยวมาดูการเรียง item ของเขาว่าเขาออกอะไรนะ นี่มีตังอยู่ 3,000 อย่างที่บอกถ้ารวยมากไป OC ได้เลยนะครับ นี่อย่างที่บอกไว้ในบิวตอนแรก ถ้าเกมเราดีเราเงินแบบเนี้ยเงินหนึ่งอย่างเงี้ยออก OC เลย เพราะว่า OC ก็ไม่ได้เป็น item ที่กากอะไรนะ นี่ครับ เอา Tormentor แบบโซโล่ได้ ก็คือจริงๆต้องกดท่า2แล้วตีชุดหนึ่งแล้วพอชุด2ค่อยกด Enrage แต่ว่าอันนี้เขารวยมาก Tormentor ไว้แรกทำอะไรไม่ได้ ไอ OC มันออก Soul Booster มาก่อน แล้วได้ 425 เลือด 425 mana เป็น item ที่เหมาะมาก ทำให้ Ursa ฆ่ายากกว่าเดิมอยู่แล้ว พอมี OC ก็ไปทั่วเลยทีนี้
That was unreal.
อยู่ทั่วแบบ และเกมนี้เขาตัดสินใจออกเป็น Aghanim นะอย่างที่ผมบอกก็คือต้อง ตัดสินใจออก item นี้ถ้ามี Aghanim เกมนี้ก็ไม่มีทางโดน burst ตายแล้วครับเพราะว่ามีแต่ stun
Trouble brewing at Radiant's bottom tower.
ไม่มีตัวออก Orchid เลย ไม่มีทางที่จะมีตัวไหนในทีมที่ออก Orchid มา กัน Ursa ได้นี่คือเกมที่ Ursa build นี้จะเฉิดฉายที่สุด
Pretty.
อันนี้ Aghanim แล้วเมื่อกี้ตายนะเดี๋ยวดูว่าตายเพราะอะไร อันนี้โดนจับ เนี่ยอยู่คนเดียวครับอันนี้อยู่คนเดียวแล้วกด ulti ไปแล้วแล้ว blink ออกไม่ทัน มั้ง อ๋อไม่ได้ blink ออกไม่ทันเข้าไปซัดเขาเองอันนี้คือพลาดเองนะ
About time.
ไหนดูสิ ก็คือเล่นแบบซ่าๆแหละอันนี้ อ๋อนี่ครับโดนลาเวท แล้วโดน chain stun นี่อันนี้เพราะว่ายังไม่มี Aghanim นะ Aghanim อยู่ในไก่ถ้ามี Aghanim ไม่ตายอย่างนี้นะครับถ้ามี Aghanim ไม่ตายท่านี้ ให้ดู คือเขาไม่เห็นว่านี่อยู่ตรงนี้เขามีวอร์ดตรงนี้ ไม่ดูว่าจะโดน blink Ravage อย่างนี้ ตายไปเลย จริงๆจริงๆไม่มีทางตายท่านี้ได้เลยถ้ามี Aghanim แล้ว แต่พอหลังจากนี้ก็ไม่น่าตายแล้วนะ
As much
Aghanim แล้วไปเอาโล มีคนมายุ่ง อันนี้ขโมยชีสไป นี่ พาไปตายแล้วจ้า มาเลยลีน่าเพื่อนรักเมื่อกี้ทำอะไรไว้
Brewing at Radiant's bottom tower.
เนี่ยเฟดอมตะ รอไฟหน้าออก OC แล้วออก hard อีกนะเอาแบบกันตายแบบสุดๆคือฝั่งไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย บอกว่ามาเลยเพื่อนฉันพร้อมที่จะสู้แกมานานแล้วอันนี้โดนลาเวทก็กด ulti แก้ออกเลยนะครับ แล้วก็ไปไล่ใครตัวหลัง เนี่ยคือกลายเป็น mid lane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีธุระให้ ทำเยอะเกินนะต้องหลบนู่นหลบนี่หมีมันจู่โจมตลอดตัวอื่นมันก็เลยเล่นง่ายเลยทีนี้ ดูมันดูเล่นง่ายมากเลยเนาะเวลารวยเนี่ย แต่ถ้าไม่รวยมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจฟาร์มกันนะทุกคน นี่ดู
Radiant's bottom tower.
กระโดดเรื่อยๆกระโดดเรื่อยๆ มี2ชาร์จครับ Ursa หนีไม่ได้ครับเพราะว่าบัตรไม่ใช่ตัวพิ้วนะ คือบัตรเพิ่งมีแค่ค้อนสายฟ้า BKB มันจะ ไปสู้ยังไงอะ
Radiant's bottom tower
เงิน2เท่า แค่นี้จบแล้ว
Radiant's gone.
นี่อันนี้ยืนอยู่หน้าบ้านนะครับ เล่นเรื่อยๆแบบชิวๆ กดท่า1,000ก่อนโดนใบ เพื่อตัด resist เนี่ยเล่นอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆ เก่งมากก็ฆ่าให้ได้ดิ บิวนี้ไม่มีไซโคนนะ เนี่ยแล้ว ulti แป๊บเดียวครับ คือ ulti 5 วิ cooldown 13 วิเดินออกแป๊บเดียว ulti กลับมาแล้ว แล้วก็เข้าไปสู้ใหม่เนี่ยอยู่กลางวง <laughs> ไม่มีใครทำอะไรได้เลยดูดิเดี๋ยวเราเบนเลยเพื่อน <laughs> ตัวมันน่าเกลียดจริงพอ item มันถึกแล้วอะ มันไม่ได้เป็นตัวที่แบบรวยแล้วแบบตี 2-3 ทีตายแบบสเวนอะ มันเป็นสายแบบ สายถึกเรียกว่าสร้างความรำคาญให้คน ซึ่งหลายคนชอบเล่นสายนี้ แบบเล่นตัวถึกๆยืนแบบ เท่ๆแล้วก็บอกว่าตัวเองอมตะเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็ลองดูครับ โอ้ยโดนกินเลือด <laughs> บ้านได้ปลอดภัยอีกต่อไป เดี๋ยวรอติมากลับเข้าไปใหม่ครับทรงนี้ นี่ครับมาแล้วครับมาอีกแล้ว นี่โดน21ชาร์จนะครับ <laughs> ดูดิ บอกก็ไม่กลัวนะ100ชาร์จ อุ้ย โอ้โหมีติครับ ไม่กลัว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 มาดิ เรื่อยๆครับ <laughs> โอเคก็ ประมาณนี้ก็ขอให้ความสุขใน rank ขอให้เลนระเบิดแบบเอเมะแล้วก็ comeback กลับมาได้ นะครับทุกคนก็เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะลองเอาไปเล่นเองแล้วก็อาจจะโดนด่าเองด้วยก็ได้ ส่วนตัวผมก็อยากเล่นนะแต่ว่าตอนนี้เล่นซับ ID ลองไม่ได้แล้วและใน ID หลังไม่ค่อยได้เล่น carry ก็ฝากเพื่อนๆไปเล่นด้วยแล้วกันครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ เดี๋ยวมาเจอใหม่วันหลังครับผม บ๊ายบายเจอกันครับ